สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม บันทึกข้อมูลตัวหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่าโปรแกรม Smart HR โปรแกรมตัวนี้ผมเขียนโดยใช้ Excel นะครับ เป็นโปรแกรมบันทึก ประวัติพนักงานนะครับ แล้วก็เป็นฐานข้อมูลนะครับในการทำงานในส่วนต่างๆ ซึ่งสามารถทำได้ 4 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของสรรหาว่าจ้าง ฝึกอบรมพัฒนานะครับ แรงงานสัมพันธ์ก็จะเป็นใบเตือนใบลาออกนะครับ แล้วก็ส่วนของเงินเดือน อันนี้เป็นการออกเอกสารหนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือรับรองการทำงาน หนังสือรับรองผ่านงาน นะครับ ไม่สามารถคิดเงินเดือนได้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของสรรหาว่าจ้างนะครับ หรือ Recruitment นะครับ ไปดูว่าโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าแรกเลยนะครับก็คือหน้าเมนูนะครับ ที่จะไปส่วนต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นหน้าของรายการนะครับ list นะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นการ เป็นลิงก์นะครับ เป็นกล่องข้อความให้กับตัวเลือกต่างๆนะครับ ข้อมูลที่เป็นซ้ำๆเดิมๆขององค์กรนะครับ เราจะมาใส่ที่นี่ เช่น รหัสฝ่ายชื่อฝ่ายนะครับ รหัสแผนกนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุล นะครับ คำนำหน้านะครับ พุทธศาสนาเพศนะครับ สถานะ ผลทดลองงานนะครับ เดือนปีนะครับ เราจะมาใส่กันในนี้ นะครับ รวมถึง ระยะเวลาทดลองงานนะครับ ก็สามารถ มาเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ก็เอามาบันทึกในนี้นะครับ ถัดมานะครับเอามาในชาร์ตนะครับ ก็จะบอกข้อมูลนะครับของ ผังองค์กรนะครับ ที่เป็นผังใหญ่นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะมีข้อมูลนะครับ ประเภทตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็มีรายเดือนนะครับ อัตราตามแผนนะครับ อัตราที่มีจริง นะครับ รายวันอัตราตามแผน แล้วก็ที่ปฏิบัติจริงนะครับ ขออนุญาตขยายนะครับ แล้วก็หน้าประวัตินะครับ ลูกจ้างรายเดือนไทยญี่ปุ่นนะครับ มีไหมมีต่างด้าวไหมเป็นชายเป็นหญิงกี่คนนะครับ ก็จะบอกข้อมูลตรงนี้นะครับ จะขึ้นเองอัตโนมัติ จากการกรอกที่ทะเบียนประวัตินะครับ รวมถึงข้อมูลวุฒิการศึกษานะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์ อายุงานนะครับ อายุงานไม่ถึงปีกี่คน อายุคนนะครับ 18 ปีถึง 30 ปีกี่คน แล้วก็ช่วงเจเนอเรชันนะครับ มีเจนไหนเท่าไหร่กี่คนนะครับ จะอยู่ในนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราอยากดูของแผนกไหน เราก็ไปเลือกดูนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมอยากดูของแผนก HRD นะครับก็คือ HR นะครับผมก็ไปกดคลิกได้นะครับ ถัดมานะครับมาดูนะครับ อันนี้คือ Job Grade นะครับ ผมใส่ข้อมูลไว้ให้ นะครับ ไม่มีอะไรแค่โชว์ว่ามันมีระดับไหนบ้างนะครับ แล้วก็มาดูที่ทะเบียนประวัตินะครับ อันนี้คือทะเบียนประวัตินะครับ ก็จะบอกข้อมูลนะครับ ว่าตอนนี้แผนกนี้มีคนกี่คนเป็นระดับไหนบ้างนะครับ เป็นชายเป็นหญิงกี่คน วิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ก็ให้กรอกแบบนี้เลยนะครับรหัสพนักงาน เช่น แบบนี้นะครับ เรากด enter ลำดับที่จะขึ้นมาเองนะครับ ก็มาใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้มาจากหน้า list นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เช่นผมจะบันทึกเพิ่มเติม เป็นอะไรดีอะ นาย เอกแล้วกันเนาะ นึกชื่อไม่ออก อันนี้ ก็เป็นเอกเอกนะครับแบบนี้ นะครับ มิเตอร์นะครับ ผมบันทึก ไปก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ใส่หมายเลขไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวขีดก็จะขึ้นมาเองนะครับ เหมือนกันนะครับในที่บัตรประชาชน วันเกิดนะครับ วันเกิดให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เช่น แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter มันจะขึ้นมาเลยนะครับว่าอายุตอนนี้เท่าไหร่นะครับ วันที่บัตรประชาชนหมดอายุนะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับ ถ้าผมบันทึกเป็นวันที่ 23 เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีแดง แต่ถ้าผมบันทึกนะครับ เป็นเดือนอื่นนะครับ เช่น เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีดำ นั่นหมายความว่าถ้าบัตรประชาชนหมดอายุแล้ว มันจะขึ้นสีแดง ถ้ายังไม่หมดจะขึ้นสีดำ และมันจะขึ้นวันที่เกษียณอายุด้วยนะครับ ว่าเขาจะเกษียณอายุวันไหนนะครับ เราก็มาเลือกนะครับ เป็นเพศชายเพศหญิงนะครับ นับถือศาสนาอะไรนะครับ กรอกข้อมูลทะเบียนบ้านได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกอายุงานที่เหลือนะครับ ว่าเขาเหลือเวลาทำงานกับเรากี่ปีนะครับ จนกว่าจะครบ 60 นะครับ วุฒิการศึกษานะครับ มาเลือกได้ วันที่เริ่มงานนะครับ ใส่เป็นคริสตศักราชเหมือนเดิมนะครับ เช่น แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอายุงานขึ้นมานะครับ แล้วก็จะขึ้นวันครบประเมินทดลองงานนะครับ เราก็มาเลือกว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ จะบอกหมดเลยนะครับ 30 วัน 60 วัน 90 วัน แล้วก็วันที่บรรจุนะครับ สถานะทำงานนะครับ ประเภทพนักงานนะครับ ก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ตำแหน่งสามารถเขียนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่เลเวลไหนนะครับ ระดับไหนนะครับ แผนกไหนนะครับ เราก็มาเลือกอันนี้เป็น HR อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ 1 ชีต 1 แผนกนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ 1 ชีต 1 แผนกนะครับ ประกันสังคมนะครับ เป็นโรงพยาบาลอะไรก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ แจ้งเข้าประกันสังคมวันที่เท่าไหร่ แบบนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็น 5 คนนะครับ ก็จะบอกระดับ ให้นะครับ ต่างๆ คราวนี้อยากให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติวันนี้มีคนลาออก นะครับ อันนี้ผมใส่ข้อมูลไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ สำหรับคนที่ลาออกนะครับ ลาออกวันนี้ แบบนี้นะครับ เรากด enter มันจะเป็นสีแดงทั้งแถบเลยนะครับ เราจะขึ้นสถานะลาออก เห็นไหมครับ ตรงนี้จะกลายเป็น 4 คน จากเมื่อกี้ 5 คนนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อมีพนักงานลาออกท่านไม่ต้องลบข้อมูลนะครับ อันนี้จะนับเฉพาะคนทำงานแล้วเท่านั้น นะครับ ให้ดูต่อมานะครับ ให้มาดูหน้าประวัตินะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าประวัติตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าพนักงานนะครับ มีหน้าตายังไง มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็มาใส่รหัสพนักงาน สีแดงนะครับ คือลาออกแล้ว มันก็จะแจ้งวันที่ลาออก วันที่ขาดงานนะครับ เอาใหม่นะครับ ขอเป็นคนที่ยังไม่ลาออก ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ รูปภาพก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ก็จะบอกประวัติข้อมูลนะครับ ของเขา ประวัติพนักงานนะครับ ประวัติการประเมินผลนะครับ ประวัติการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีโทษทางวินัยไหม ถ้ามีก็ขึ้นนะครับ มีฝึกอบรมไหม ถ้ามีก็จะขึ้นข้อมูลให้ แบบนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ที่หน้าเดียวแล้วแจ้งข้อมูลได้เลยนะครับ แบบนี้ ขออนุญาตกลับไปที่หน้าเมนูนะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เช่น มาดูเรื่องของรหัสรูปภาพ นะครับเมื่อกี้นะครับ รูปภาพก็คือมาใส่รหัสแล้วก็ใส่รูปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลให้นะครับ ถัดมานะครับ ไปส่งตัวพนักงาน บางบริษัทเวลาแนะนำพนักงานใหม่ก็ต้องมีใบส่งตัวไปให้ด้วยนะครับ ก็แค่เปลี่ยนรหัสครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป นะครับ บัตรพนักงานสามารถออกแบบได้ด้วยนะครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนตาม นะครับแบบนี้นะครับ หนังสือยินยอมนะครับ ตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็แค่เปลี่ยนรหัสพนักงานเหมือนกันนะครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนให้ บัตรประชาชนหมดอายุเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าในแผนก นะครับบัตรประชาชนหมดอายุ นะครับ เป็นสีแดงแต่หน้านี้จะบอก ทุกชีตนะครับที่มี นะครับว่าใครบ้างที่บัตรประชาชนหมดอายุ ถัดมานะครับ หน้านี้นะครับจะบอก พนักงานเกษียณนะครับ ว่าปีนี้มีใครเกษียณบ้างนะครับ ก็จะเกษียณวันที่เท่าไหร่นะครับ อายุงานเท่าไหร่ นะครับ พนักงานเข้าใหม่ครับ เราสามารถมาเลือกดูได้เลยนะครับ สามารถเลือกเดือนได้นะครับ ว่ามีใครเข้าใหม่บ้าง นะครับ สามารถเลือกปีได้ด้วยนะครับ เราจะดูปีไหน เมื่อกี้ มันจะเป็นมีนาคม ครับก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับ ว่ามีคนเข้าใหม่กี่คน นะครับ เป็นแผนกไหนนะครับ เป็นระดับไหน แล้วก็ต่อมานะครับ ประเมินทดลองงาน ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมเลือกเป็นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะบอกว่าเนี่ย3คนเนี้ยประเมินเดือนเมษายนนะ คนเนี้ยประเมินรอบที่1นะครับ จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ คนนี้รอบที่2นะ คนนี้รอบที่3นะ มันก็จะขึ้นข้อมูลให้แบบนี้ครับ เราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของ การ ส่งใบประเมินทดลองงานนะครับ นี่ก็คือส่วนแรกนะครับในส่วนของ Recruitment นะครับ กับโปรแกรม Smart HR นะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ข้อมูลด้านล่างนะครับ ส่วน งานอื่นๆนะครับของ Training นะครับ ของแรงงานสัมพันธ์ของเงินเดือน ผมจะทำคลิปอัดให้ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ